มีแต่ไข่เห็ดระโงกนะคะนี่ ค่ะ ดินกำลังแตกๆอยู่นะคะนี่ เยอะมากเลยนะคะ แต่เล็กๆค่ะ ดอกน้อยนะคะ แม่ถินก็จะเก็บเอาไข่เห็ดระโงกนะคะ ดอกน้อยๆ วิธีการเก็บเห็ดระโงกนะคะ ก็จะใช้มีดนะคะ จิ้มเอาแล้วก็เอาดินออกนะคะ เดี๋ยวจะได้เอาทำเป็นเชื้อนะคะ นี่ค่ะ ปอกดินออก ดินออกให้เกลี้ยงนะคะ มันก็จะได้ขาวสะอาดนะคะ เวลาเราเอาใส่ นี่ค่ะ มันเริ่มออกนะคะ มันยังดอกน้อยๆอยู่นี่ค่ะ ไข่เห็ดระโงกนะคะ ไหนที่ไม่สมบูรณ์มันก็น้อยอยู่นะคะนี่ ไข่เห็ดระโงกขาวนะคะ แบบนี้ ไม่เหลืองนะคะ ยังเล็กๆอยู่เลยนะคะนี่ ยังเพิ่งกำลังดินแตก ไม่เอาก็ไม่ได้นะคะ เขาจะเอาหมดนะคะ ถ้าเขามา ถ้าเราเก็บไว้เขาก็เอาค่ะ เราก็เลยเอาก่อนนะคะ เราเจอที่ไหนเอาหมดเลยนะคะนี่ค่ะ ดอกยังไม่ใหญ่เลย ได้เยอะแล้วนะคะ มันเพิ่งเริ่มออกค่ะ ได้แล้วนะคะ ทั้งไข่ทั้งเห็ดผึ้งเห็ดขาวดินนะคะ มีเยอะอยู่นะคะวันนี้ ค่ะ ก็จะไปเรื่อยๆอยู่นะคะ ยังไม่ได้กลับบ้านนะคะ หาต่อไปอีก หาไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะ บางทีมันก็จะได้เยอะอยู่ ทีนี้มันเคยออกนะคะ มันก็เลยออก ยังออกเล็กๆ เห็ดอะไรที่พอจะกินได้นะคะ แม่ถินเอาหมดเลยนะคะ ค่ะ เพิ่งเริ่มออกนะคะ มีไข่เล็กๆน้อยๆอยู่นะคะพรุ่งนี้คงจะออกอีก มันยังเริ่มเป็นไข่อยู่นะคะเห็ดระโงกค่ะ พอพรุ่งนี้มันก็โต เห็ดนะคะมันออกเร็ว ระยะเวลามันสั้นนะคะเห็ด ออกตอนเช้าตอนเย็นมันก็บานแล้ว ไข่เล็กๆน้อยๆอยู่ ถ้าเห็ดละโงกออกนี่ก็มันก็จะแดดอีกนะคะฝนก็คงจะไม่ตก จนเวลาเห็ด ละโงกมันเฒ่ามันบานมันถึงจะฝนจะตก ไปอีกนะคะไปหาเห็ดกับแม่ถิ่นนะคะเหนื่อยหรือยังคะ FC เหนื่อยก็ต้องทนนะคะ เพราะว่าชีวิตนะคะเรา ต้องมีอยู่มีกินถ้าไม่ไปหามันก็ไม่มีใครเอามาให้กินนะคะ เวลาแม่ถิ่นแก่นะคะคงจะมาไม่ได้ค่ะ เพราะตอนที่หนุ่มๆอยู่นี่ก็จะมาก่อนนะคะ มาได้ก็จะมาเก็บก่อน เวลาไปไม่ได้ก็ คงจะไม่ได้กินนะคะ คงจะไม่มีใครหาให้กินค่ะ แม่ถิ่นก็เลย มาเก็บก่อนนะคะตอนที่ไปได้นี่ ก็คงเหลืออีกไม่กี่ปีแม่ถิ่นก็จะแก่ เพราะว่าไม่มีลูกสาวนะคะจะ สอนให้ลูกสาวมาหาก็ไม่มี มีแต่ลูกชายเขาก็ไม่มา โอ้ เห็ดเยอะอยู่เหมือนกันนะคะเห็ดขาวดินค่ะ เห็ดขาวดินมีเยอะค่ะแม่ถิ่นก็จะเก็บเอาไปแกงนะคะ เพราะว่ากินได้ถ้าเห็ดอะไรกินได้แม่ถิ่นเอาหมดเลยนะคะ กินได้แล้วก็อร่อยด้วยนะคะถึงจะเอา ถ้ามันมีรสขมรสอะไรแม่ถิ่นก็ไม่เก็บไปนะคะ กินเข้าไปก็ไม่อร่อย ขึ้นเขานะคะ ขึ้นเขามันจะเหนื่อยหน่อย โอ้เห็ดตะไคร่นะคะ ยังเล็กๆอยู่นะคะ มันจะออกเยอะมากอยู่นะคะ แต่เล็กๆอยู่ ยังเอาไม่ได้นะคะ ดอกเล็กๆ ดอกใหญ่ๆเขาเอาหมดแล้วค่ะ ไม่ได้ซักกระดอก เพราะเรารู้หมดนะคะ ด้วยกันนั่นแหละค่ะ เห็ดที่นี่ เพราะว่าเคยมาหาด้วยกัน เขาก็เอาหมดเขามาก่อน เยอะแยะนะคะ แต่กินไม่ได้ กินไม่ได้เราก็ไม่เอา เจออีกแล้วนะคะละโงกค่ะ น้อยๆเล็กๆค่ะ นี่ค่ะ เรียกว่าเห็ดละโงกนะคะ โอ้ย